เรือนหอน็อต วรฤทธิ์ ชวดคบนางเอกแต่งสาวธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ ที่ใครหลายคนก็รู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาดีนั่นคือน็อต วรฤทธิ์ เฟื่องอารมณ์ ปัจจุบันอายุ 45 ปีเกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2520 เป็นนักแสดงชาวไทย เป็นบุตรชายคนสุดท้องของชลิต เฟื่องอารมณ์ นักแสดงชาวไทยมีพี่สาว เป็นนักแสดงเช่นกันคือแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์ ศึกษาระดับป .1 ถึงม .3 จากโรงเรียนสาธิต มศว ประสานมิตร และต่อระดับม .4 ถึง 5 ที่ Henderson High School และระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเอแบค ทั้งนี้ทางด้านชีวิตรักน็อตเคยพัฒนาความสัมพันธ์กับจอยรินลณีศรีเพ็ญแต่ฝ่ายหญิงยังไม่เรียกเป็นคนรู้ใจต่อมาได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าทั้งคู่เลิกคบหากันแล้ว ปัจจุบันวรฤทธิ์สมรสกับเจน นพลักษ์แฟนสาวแอร์โฮสเตสแฟนสาวนอกวงการ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พศ 2560 โดยจัดพิธีอย่างเรียบง่ายตามแบบประเพณีทางเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิดของแฟนสาว ซึ่งพิธีการในช่วงเช้าจัดขึ้นที่โรงแรม 10 แสนลักชัวรี่ริมปิงเชียงใหม่ นอกจากนี้น็อตเองเคยการประกาศออกสื่อว่าแอบชอบ สาวเชอรี่เข็มอัปสรสิริสุขะและตามจีบแต่สุดท้ายก็เป็นได้แค่เพื่อนที่แสนดี ด้วยเหตุผลเจ้าตัวเอ่ยปากบอกว่าเชอรี่อยู่สูงเกินไปไม่กล้าจีบ และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมเรือนหอสุดหรูของหนุ่มน็อตซึ่งมีขนาดใหญ่โตกว้างขวางเนื่องจากอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ความจริงสร้างมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ยังคงปรับปรุงและต่อเติมใหม่อยู่ตลอดตัวบ้านมีสไตล์ดิบๆเท่ๆ ได้กลิ่นอายลอฟต์ผสมรีสอร์ทเน้นโทนสีธรรมชาติเช่น เขียวและน้ำตาลเป็นหลักบรรยากาศรอบบ้านค่อนข้างร่มรื่น สบายและผ่อนคลายเนื่องจากมีต้นไม้สีเขียวหลากหลายช่วยให้สัมผัสธรรมชาติได้อย่างง่ายดายแถมยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ตรงกลางและมีเก้าอี้ไม้ระแนงน่านั่งเล่นเพียบ จนเพื่อนๆมาปาร์ตี้เป็นประจำเรียกได้ว่าเหมาะแก่การพักผ่อนชิลๆสุดๆ การตกแต่งภายในบ้านไม่แตกต่างจากภายนอกมากนักเน้นโทนสีธรรมชาติอย่างน้ำตาล เทา ขาว เป็นต้นสำหรับการออกแบบเรียบง่ายน่าอยู่แต่ก็ซ่อนความเท่ไว้ได้อย่างพอดีส่วนข้าวของภายในบ้านจากเดิมที่ชอบแบบเรียบๆโล่งๆตอนนี้ก็เต็มไปด้วยของใช้และของเล่นทุกซอกทุกมุม เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวเชียว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ